เอาก็อาจจะ <laughs> ไปดูไปดูเขาเขาว่าผมก็ว่าตามไง
อ๋อโอ้อาจารย์อุดรเนี่ยนะที่ว่าคุณจบกิจแล้ว
ครับ
เออเห็นโล่งโว่งว่างๆนี่ก็จบกิจ
ครับเออ ครับ
<laughs>
ตอนนี้อ่าท่านอ่าอาจารย์อุดรนี่ก็เลยว่า ให้ให้ไปศึกษาเรื่องกายใช่ไหม
อืม
เพราะว่า อาจารย์อุดรเนี่ยเขา เขาจะสอนเรื่องเรื่องจิตใช่ไหมล่ะ
อืม
ตอนนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเรื่องกายมันจะเป็นของอาจารย์กีตาร์ใช่ไหม
อืม
ผมก็มานั่งศึกษาของไอ้ YouTube ของอาจารย์ของอาจารย์ใน อาจารย์กีตาร์น่ะ
อืม
คิดว่ามันมันกี่กี่ร้อยคลิป อาจารย์วิทย์คิดว่า ผมดูจนจบ
อืม
ดูวกไปวนมาไอ้เรื่องความ เรื่องสมมุติเรื่องอะไรเนี่ยผมผมเข้าใจหมดเลยนะ
อืม
แต่พอย้อนเข้ามาแล้วมันเอ๊ะมันก็ยังติดอยู่ไอ้เรื่องสมมุติเนี่ยผมก็รู้อยู่ว่าเอาเราก็รู้เฉยๆเรื่องสัมผัสเรื่องอะไรเนี่ยผมก็เข้าใจหมดนะ
อ๋อที่ไปดูของอาจารย์แดงกีตาร์นะ
ผมดูคลิปผมเข้าใจหมดเลย แต่เหมือนมันยังติดอะไรอยู่สักอย่าง
ที่ไปดูของอาจารย์แดงกีตาร์นะ
ครับ
เออ
พอ ครับผมดูหมดทุกคลิปเลยนะของอาจารย์กีตาร์เนี่ย
อืม
ผมดูหมด แต่
แต่ก็อืม
ผมไม่ได้เข้าไปเฉยๆผมไม่ได้เข้าไปหาอาจารย์ในกีตาร์ไง
อืม อืม
เรื่องสมมุติเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ดูหมดแต่เหมือนเมื่อยังติดเหมือนเหมือนแต่ท่านในอาจารย์
อาจารย์อืม
เขาแยกอาจารย์แดงกีตาร์แยกมันแยกไม่ชัดเจนไงพอผมดูอยู่ตอนอ่าที่เขายกอะไรอะไรขึ้นน่ะไอ้สมมุติเรื่องหมาเรื่อง
อืม อืม
เอาหมาเอาแมวเอาอะไรมานะมันจะเป็นเรื่องสัมผัส
อืมอืม
การสัมผัสรู้ตัวอะไรน่ะแกจะสอนไปพวกนี้ผมก็ผมก็เข้าใจอยู่แต่ไอ้การแยกแยกธาตุแยกขันธ์อย่างอาจารย์วิทย์ที่มาทำเป็นชามเป็นอะไรน่ะ ของอาจารย์แดงก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
อืม อืม
อ่าก็รู้อ่าครับพอผมมาดูคลิปของอ่าอาจารย์วิทย์เฮ้ย ผมดูถึงสามครั้งเลยนะ
อืม
ดูเฮ้ยมันติดตัวนี้นี่หว่า
อืม
<laughs> มันนิดเดียวเอง
ใช่
<laughs> เออ
พวกอาจารย์อืม
มันมาติดที่ความคิดนี่หว่า
ใช่ทั้งคิดทั้งรู้แหละเราเราไม่ติดตัวรู้เราก็ไปติดตัวคิดพอไปคิดมันก็ มันก็ปล่อยรู้พอมา ปล่อยคิดมันก็มาติดรู้ อาจารย์ถึงบอกว่า
ครับ
อาจารย์อุดรเขาสอนคนไม่จบหรอกให้ได้ไปดูตัวโล่งตัวว่าง แล้วคิดว่ามันจบที่จิตมันไม่จบหรอกมันก็แค่ไปได้สภาวธรรม
ครับ ครับ
อืมอาจารย์แดงอืม
ผมไปอยู่ตั้งเจ็ดวันนะอาจารย์
อืม
ผมไปอยู่ตั้งเจ็ดวันนะบุรีรัมย์อ่ะ
อืม ทุกคนน่ะ
ผมไป ก็
เออแล้วเป็นไงไปอยู่เจ็ดวัน
ครับ ผมไม่อยู่เจ็ดวันแต่แต่เขาก็ก็สอนดีอยู่นะ
อืมก็สอนดีอยู่ก็สอนทางทางนี้แหละแต่มันไม่จบหรอก
ก็สอนดีอยู่ แต่มันมันมันติดอาจารย์มันติด
อืม
แต่ผมผมผมไม่ได้โทษใครไอ้ดีไม่ดีนะแต่ผมว่าดูมันเหมือนเหมือนเหมือนมัน
อืม
มันยังมีเลคาใจอยู่อ่ะ
อืม
มันติดอยู่ไงมันติดอยู่มันจะไปมันแต่มันไม่ไปนะมันคล่องใจอยู่
ครับ
เอ๊ะไหนว่ากูจบจิตเอ๊ะมันเอ๊ะมันยังค้าง อะไรอยู่เหมือนเหมือนมันติดติดอยู่อ่ะ
เออ ก็พระพุทธเจ้าก็
มันไม่ดีดอกไง
พระพุทธเจ้าไปหาไปฝึกกับอุทกาดาบสก็ตัวนี้แหละ แล้วพุทธเจ้าก็ออกมาเพราะว่า
ครับ
มันยังไม่หมดอ่ะมันว่างก็จริงแต่มันไม่หมดสงสัยอ่ะ มันยังมีเกิดดับอยู่อ่ะเพราะว่า
มันไม่หมดนั่นแหละเหมือนมันเอ๊ะ
อืม นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ผมผมก็ศึกษาเรื่องคลิป อาจารย์เอ๊ะ ผมก็ดูดู ดูดูดูไปมาศึกศึกษามาเอ๊ะ ว่าเราจบจิตแต่ก็เหมือนเหมือนจะไปแต่ไม่ไป
อืม
เหมือนยังติดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่
อืม
ผมก็ศึกษาของอาจารย์นี่แหละผมศึกษาแค่อาทิตย์เดียวเองนะของอาจารย์เนี่ย
อืม อืม
แค่อาทิตย์เดียวผมก็ดูคลิป ทีแรกๆก็เห็นเห็นอยู่หรอกเห็นนั่นที่ไอ้แรกๆอ่ะที่เอาฝ่ามือคลิปฝ่ามือใช่ไหม
อืม
เฮ้ยอาจารย์วิทย์ เอ๊ะแกก็เอ๊ะมาดีนี่หว่าผมผมคิดในใจนะ
อืม
ก็ก็ก็ดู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 ศึกษามาเรื่อยๆเอ๊ะแกก็คุยดีนี่หว่าแกก็สอนดีนี่หว่า
อืม
แล้วก็ผมก็ติดตามมาเรื่อยๆเอ๊ะมาดูไอ้ไอ้ที่อาจารย์แยกให้ดูอ่ะเออมันใช่นี่หว่าไอ้ตัวเนี้ย
อืมถ้วยถ้วยห้าอันนะนะ
มันติดตัวนี้นี่หว่ามันต้องครับเออ
อืม
โอ้ผมนี่โอ้โห ตอนนี้ โล่งแล้วตอนนี้
หมดสงสัย
พอพอเอาไอ้ ครับ
อืม
เพราะว่าของเราอ่ะอาจารย์
อืม
มันมีหมดอยู่แล้วแต่เราแยกไม่ออกเฉย
อืม อืม คือ
ๆครับ
อาจารย์สอนแบบพระพุทธเจ้าทุกคนต้องรวมลงที่ไตรลักษณ์ ไปสอนวิธีไหนไม่มีใครเก่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่มีวันจบ
ครับ ครับครับ
อืม นั่นแหละมันมันต้อง
อืม
ใครจะไปเก่งกว่าพระเจ้าไม่ได้ อาจารย์สอน
ครับ
แบบพระเจ้าเพราะอาจารย์เข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านมาเผยแพร่ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ครับ
อ่าอาจารย์เข้าใจอาจารย์ก็มา มาย่อมันลงเพื่อให้คนเข้าใจได้ง่าย ให้หลุดได้ง่ายว่า
โอ้ผมนี่
อืม
ถ้าถ้าผมอยู่ใกล้เนี่ยผมไปผมไปผมไปไปไหว้อาจารย์แล้วนี่
อืม <laughs> คุณอยู่ที่ไหน
อันนี้ผมอยู่หนองบัวดู
หนองบัวไหน
หนองบัวลำพู
โอ้ก็ไม่ไกลหรอกสองร้อยโล
เอออาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์อยู่อำเภอเทพสถิตเนี่ย เลยชัยภูมิติดหนองบัวระเวจัตุรัส
เหรออื
เมื่อเมื่อเดือนก่อน
ม
เมื่อเดือนก่อนเนี่ยอาจารย์ก็ไปหนองบัวลำพูไปนากลางมา คุณอยู่หนองบัวลำพู
ผมอยู่อำเภอนากลางนี่แหละ
อ้าวอาอาจารย์ก็โตอยู่ที่นั่นตอนเป็นเด็กอะ บ้านหนอง บ้านหนองบ้านบ้านป่าแดง
แล้วอยู่อยู่บ้านไหนบ้านไหน
ป่าแดงงาม
โอ้โอ้ยอยู่อยู่ป่าแดงงาม
เออ
โอ้ยก็อำเภอเดียวกันเนาะผมนี่ก็อยู่นากลางเหมือนกัน
อืมอืม อืม
ผมผมอยู่อยู่บ้านดงสวรรค์อาจารย์ ได้ยินไหม
อ๋อรู้แล้วเคยได้ยิน
ตำบลดงสวรรค์อ่ะ
มันจะอยู่หลัง
อ่าเพราะว่าอาจารย์กับผมน่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
มันจะอยู่ เออมันจะเข้าไปทางนี้ทางอ่า อ่าออกไปทางไอ้นี่
ลิ้นจี
อ่า อะไรวะ อืมทางบ้านกุดแห่ออกไปทางนี้อะไรได้ใช่ไหม กุดแห่มันจะออก
อ่าได้กุดแห่มันก็
มันจะไปอีกเส้นหนึ่งอ่ะมันจะออกไปอีกเส้นหนึ่งออกไปอ้อมภูเขาอ่ะไปอ้อมไปทางอำไอ้บ้านดนสวรรค์อ่าตำบลดงสวรรค์อ่ะ
ได้ได้ได้ มันก็ ตำบลดงครับผมอยู่นี่แหละตำบลดงสวรรค์เนี่ย
เออเออเออเพราะเคย
อาจารย์จะมากุดแห่แล้วก็มาบ้าน บ้านบ้าน บ้านอะไรนะมันจะเข้ากุดลิ้นจี่ใช่ไหม
เออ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 
เข้ากุดลิ้นจี่แล้วก็เข้าดงสวรรค์
อืมสมัยผมเป็นเด็กผมไปอยู่กับพ่อไปอยู่กับพ่อแถว
อ่า
บ้านอ่าป่าแดงบ้านอ่า สนามชัยอะไรเนี่ย
แล้วอาจารย์ออกออกออกจากนี่ไปนานหรือยังออกจากป่าแดงงามไปนานหรือยัง้
นั่นแหละ โอ ยนานสิตั้งแต่ออกเรียนเนาะ ตั้งแต่เป็นเด็กนู่นนะจบป
เหรอเอ้า
หก อืม
เราเราไปโน่นไปอยู่กับไอ้แม่พาไปหรือไง
อาจารย์มาอยู่กรุงเทพ มาอยู่ปากเกร็ดมาอยู่กับน้า
อ๋อ
มาตั้งแต่
อ๋อ
นั่นก็มาโตมาอะไรอยู่นี่
เอาแม่พ่อกับแม่ล่ะตอนนี้ท่านท่านยังอยู่ไอ้นี่ป่ะ
พ่อพ่อผมไม่อยู่พ่อผมเสียที่นั่นแหละที่นาที่นากลางนั่นแหละ
อ๋อ
อืม แต่แม่ผมยังอยู่อยู่ ครับ ตอนนี้ผมก็เอ่อตอนนี้เออ
อ๋อแล้วแล้ว แล้วมาเยี่ยมเคยมาเยี่ยมแม่หรือเปล่านี่
ไม่แม่ผมไม่ได้อยู่นั่นแม่ผมกับพ่อผมแยกทางกันตั้งแต่ผมเล็ก
อ๋อ
ๆแล้วผมก็
ครับ
ตอนนี้ผมก็สอนธรรมะอยู่ที่นี่แหละผมผมก็มีลูกมีพระมีอะไรเต็มเนี่ยมา วันนี้ก็มาเยอะ ผมปลดล็อกอย่างเดียวไง
อืม
อืม
เออเพราะว่าผมไม่รู้ไงถ้าผมรู้เนี่ยโอ้ย
อืม
ผมรู้ว่าเทพสถิตตั้งแต่แรกอ่ะโอ้ยผมมาแล้ว
อืม อืม
แล้วแล้ววันไหนจะได้เข้ามาอีกนี่ จะได้เข้ามานากลางอีกนี่
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเยี่ยมอ่า พี่สาวแม่คนโตแกแก่มากแล้วเก้าสิบกว่าตอนป่วยแต่ยังไม่รู้วันไหนไม่รู้จะไปทันแกหรือเปล่า เออแกก็ไม่สบายแต่ต้องว่างจากงานแหละเพราะว่ามันเดินสาย เพราะว่างานมันเยอะงานสอนงานปลดล็อกเพราะว่าทุกทุกที่ก็มาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาจารย์มา
ฮะ อะไรนะ
ถ้าสมมติว่าอาจารย์มามาเดี๋ยวโทรหาผมด้วยนะ
เออแล้วก็ผมก็ไม่รู้เบอร์เบอร์คุณหรอก
เดี๋ยวจะจะพา มาสอนธรรมะแล้ว
แล้วผมก็ไม่รู้เบอร์คุณเพราะว่าที่หนองบัวลำอืม
เบอร์ผมก็
ฮะ ไม่เป็นไรมันมีไลน์อยู่นี่
ก็โทรไลน์ไอ้
เออเออเออมีไลน์
ครับเออมันมีไลน์อยู่
เออ
เออมันมีไลน์อยู่ถ้าถ้ามาน่ะนะถ้ามาเดี๋ยว
ถ้า ครับ อืม
เดี๋ยวเพราะว่าแถวแถวไอ้อำเภอนากลางเนี่ยมันจะมีแพลำใหญ่ๆถ้าสมมติ
มันมีลูกศิษย์ผมมีคนนึงอ่ะ หลายคนอยู่ที่อำเภอนากลางอ่ะคุณจอมภพที่ผมทำคลิปนั้นก็จบไปแล้วอยู่สุวรรณคูหาแกมาหาผมที่นี่แล้วแกก็หลุดเลยแล้วก็ มันมีป้าไผ่คนหนึ่งฟังผมแล้วก็หลุดอยู่หนองบัวลำพูนั่นแหละ
อ๋อ
เพิ่งทักมาเมื่อสองวันนั้น
อืม
เออ
อืมอืมอืม
แกแกแกจ่อย
นามสกุลแกดอนหมื่นศรีไหม
ฮะ อะไรนะ
นามสกุลแกดอนหมื่นศรีเปล่า
ไม่รู้ดิจำผมไม่รู้เรื่องขนาดนั้นหรอก
ปะไพไหมชื่อแกชื่อชื่อปะไพไหม
ไม่รู้มันอยู่ในไลน์เดี๋ยวดูก่อนในไลน์เนี่ย
อืม
แต่เขาแกใช้แกใช้ตัวเองแทนตัวเองว่าป้าไผ่ป้าไขป้าไขคุณไขน้องบัวลำพูเออคุณไข
เพราะว่ามันมัน
ไม่ใช่ไฟ
โอ้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมเรียกว่าพี่สาว
อืมอืม อ๋อ
<laughs> ถ้าชื่อชื่อไพเนี่ยพี่สาวผมเนี่ย
เออ เออแกแกหลุดเมื่อวานก็มีคนฟังหลุดหลายคนอยู่อีกคนนึงก็
ครับ
ฟังแล้วมันหลุดมันติดตัวนี้แหละติดตัวนี้มายี่สิบกว่าปีคนนั้นน่ะ
ครับโอ้ไม่หลุดง่ายๆนะถ้าถ้าไม่เข้าใจไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะมาติดตัวสองตัวสุดท้ายที่เหมือนอาจารย์บอกนี่แหละ
อืมติดติดรู้ <laughs> นั่นแหละ มันไม่ได้เข้าใจยังไง
เออผมว่าโอ้โห อ่ะสมมุติว่าพอพอสมมติว่าพอพอเราปฏิบัติมาเยอะๆๆใช่ไหมอาจารย์สะสมโน่นนี่นั่นมา
ครับ อืม
ตอนนี้มันมาพอมันมามันมามันมันมันมามันรู้หมดแล้วอะ
เออข้างในมันเต็มหมดแล้ว
เนี่ยมาติดไอ้สองตัวสุดท้ายเนี่ย
เออข้างในมันเต็มหมดแต่มันออกจากสองตัวสุดท้ายนี่ไม่ได้แค่นั้นแหละ
ครับ
มันต้องมีคนมาชี้ทางมาเขี่ยออกไงสมัยพุทธกาลเขาก็เป็นกันเยอะพุทธเจ้าก็มา
เหมือน
มาพูดเรื่องขันธ์เนี่ยเรื่องไตรลักษณ์ มาอธิบายจนมันหลุดมาดึงมา กระแทกออก ฮะไม่งั้นไม่หลุด
เออ
อืม ข้ามภพข้ามชาติ
เฮ้ย ถ้าไม่มีอาจารย์เขี่ยให้ผมว่าผมก็ยังผมก็ยัง โอ้โหมันมันยังไงอะเพราะว่าคนคนคนมันมันรู้อยู่อะว่ามันมันยังยังยังค้างอยู่มันยังติดติดน่นติดมันติดเหมือนมันจะไปนะอาจารย์
อืม อืม อืม
เหมือนหลุดแล้วนะดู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 มันดูอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนเฮ้ยเหมือนกูมันไม่มีอะไรแล้วนี่หว่าแต่มันยังนิดนิดอยู่อะมันยังเฮ้ยมันไปแล้วมันยังเอ๊ะมันยังคาอยู่ไง
อืม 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 อืม
มันยังคาราคาซังอยู่นะเหมือนไปแต่ไม่ไปน่ะนะ
เออ เออ
พอพอเรามาดูคลิปอาจารย์เนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนเนี้ยดีพึ่งเลยออกมาเลยตอนเนี้ยโอ้โห
ครับ ใช่ใช่ มันปล่อยตัวรู้มันก็ดีดออกมาอยู่ข้างนอก
อยู่ตั้งนาน
มันดีดออกมาข้างนอกเลยมันปล่อยรู้ปล่อยจิตวิญญาณเลยตัวเนี้ย คนมันติดจิตวิญญาณของตัวเองนั่นแหละมันจับรู้ไว้ มันปล่อยไม่ได้หรอกตัวสุดท้ายมันเป็นตัวชีวิตตัวเราเลยตัวอัตตามานะ ตัวอุทธัจจะ
ครับ
เธอติด ของเธอมันติดตัวมานะอุทธัจจะแล้วก็อวิชชา ก็คือมันยังมีเราบางๆอยู่ แล้วก็อุทธัจจะมันก็ยังฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านพอได้อวิชชาพอ
ครับเออ
พอทำลายอวิชชามันก็ดับไปพึบไปพร้อมกันเลยมันหลุดหมดแหละ
อื
อืม
มโอ้ยถ้าผมไม่เจอคลิปอาจารย์เนี่ยโอ้โหผมแยกไม่ออกแล้วนะ
มันตรงนี้มันยากนะมันหลายคนนะที่ติดอยู่ข้างในนี่เต็มหมดเลยปฏิบัติมาเท่าไหร่ก็มาเต็มอยู่ข้างในจะมันต้องหาทางออก อย่างคุณจิ๊บเนี่ยอาจารย์ดึงออกเลยที่ตังอ่ะหลุดออกมาจากตัวเนี้ย
ครับ อืม
พอหลุดอืม
ทีแรกผมยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะผมว่า
อืม
ผมก็มาคิดอยู่ว่าเอ๊ะ มาคิดดูว่าเอ๊ะกูจะหาเวลาไปหาอาจารย์สักวันนะ
อืม
พอแต่พอผมมาดูคลิปปุ๊บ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 
อืม
พอตัวไอ้ไอ้ตัวที่อาจารย์สอนนี่แหละแต่
อืม
ดู TikTok ด้วยนะไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นด้วยนะ
อืม อืม
ดูสั้นๆอ่ะ
ครับ
แต่ดูอยู่ประมาณสองสามรอบนี่แหละ
อืม
ก็โอ้โห เข้าใจเลยตอนเนี้ย
อืม
ปั๊กเลยตอนเนี้ยโอ้โห
นั่นแหละ
ตัวนี้เองอะหลงตั้งนานแล้ว
อืมก็มันไม่มีอะไรไงเรา เราไม่เข้าใจความมีและไม่มีแค่นั้นเองตัวกลางมันยังไม่เกิดมันก็ไม่ดีดออกแล้วมันก็ไม่ปล่อยมันไม่ยอมปล่อยง่ายๆนะ
ครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับ
ขนาดคนเออ ขนาดคนมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ กระแทกกระแทกกระแทกลงมันยังจับไว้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  ถ้ามันปล่อยมันพึบมันหลุดเลย มันปล่อยไม่เป็นไงมันต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง
ครับ
ตัวจิตน่ะมันไม่ปล่อยตัวมันเองหรอก ตัวรู้อ่ะ
ครับ
อืมนั่นแหละ ถ้ามันปล่อยปุ๊บมันก็อืมมันก็เป็นสติอืม
เออเผื่อเผื่ออาจารย์อะเข้ามาเข้ามาไอ เข้ามานี่นะเข้ามา อืมครับ
เออนั่นแหละ โอเค ดีแล้วแหละอาจารย์ก็สาธุด้วยอนุโมทนาด้วย
ถ้าอาจารย์เข้ามา ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อาจารย์นั่นแหละผมว่าถ้าไอเนี่ยผมว่าจะช่วยไอ ช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเดินทางโน่นนั่นโน่นนี่นั่นของอาจารย์บ้าง
ครับ
ผมจะโอนเข้ามาช่วยนะนะสัก
ครับผม
น้ำใจ
ครับผม
ก็ช่วยๆกันไป
อืมสาธุ
ผมก็ไม่ได้ว่าไอ้ไอ้นั่นหรอกแต่คนที่มาสายเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยผมผมก็
อ่า
ผมก็เข้าใจนะ
ครับ
เพราะว่าต้องเดินทางต้องอยู่กับคนส่วนเยอะ
ครับ
บางทีก็โอ้มันมันก็ยากอยู่นะผมว่า
อืมก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ
<laughs> ผมก็ดีแล้วแหละครับเออมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเหมือนอย่างอาจารย์ที่ขึ้นขึ้นมาอยู่ยืนอยู่จุดเนี้ยผมว่ามันยากนะ
ครับ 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 ครับผม ของผมมันสวนทุกสำนักไงมันก็เลย
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
มันก็เลยสร้างตัวยากขึ้นมาหน่อยมันสวนทุกสำนักด้วย
ครับ
คนเขายอมรับยากมันเป็นธรรมเป็นแก่นไงคนที่จะ
ครับ
ยอมรับแก่นเนี่ยยอมของผมมันง่ายมากธรรมะผมนะถ้าใครตามผมอะ บางคนฟังผมอะไม่มีอะไรเลยจบเร็ว
มัน
อ่า
มันอ่าส่วนมากอะอาจารย์
อืม
คนที่เข้ามาฟังธรรมะอาจารย์นะส่วนมากอะ เขาเขาพร้อมที่จะไปแล้วแหละ
อืม
แล้วแต่คนคนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆที่ไม่มีฐานอะไรเลยเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจหรอก
อืม อืมมันต้องฟังบ่อยๆไงอืม
ผมเคยเอาคลิปให้ ครับเออมันต้องฟังบ่อยๆ
มันต้องฟังจน
ว่าผมเคยเอา
อืม
ผมเคยเอาคลิปอาจารย์เนี่ยให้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 ไอ้คนที่รู้จักกันเพื่อนกันนะเดี๋ยวลองไอ้ดูคลิปของอ่าอาจารย์วิทย์นะ
อืม
ผมก็เคยแนะนำให้เขาดูอยู่แต่เขาดูไม่เข้าใจนะ
คือเขาคิดเอาเนาะ ธรรมะของอาจารย์เนี่ยมันต้องฟังจนมันสงบฟังมันสงบฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเกิดตัวปัญญาเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาขึ้นมาเองครบครบจบพร้อมไม่ต้องไปทำอะไรเลย แต่คนมันใจร้อนไงมันจะปรุงเพื่อจะเข้าใจไงของอาจารย์มันเป็นปรมัตถ์
อืม
มันเป็นธรรมที่พร้อมจบได้ตลอด
เขาไม่ได้คุยกับเรานะอาจารย์เขาบอกว่าโอ้มันมันใช่หรือมันเรามันจะไปถึงหรือเปล่า
อืม อืม
มาเนี่ยไง
อืมก็นั่นแหละเขาคิดเอาไงคิดไปหมดเลยมันต้องอืม
เรา จะทำได้ไหมประมาณเนี้ยเขาจะปันคนที่ไอเนี่ยมันลักษณะแบบ
อืม
เนี่ย
อย่าไปคิด
แต่อย่างอย่างอย่างที่ผมเนี่ยมันมันสาย
อืมอย่าอืม ของเธอมันวนมาหมดแล้วเนาะตรงไหนก็
ของผมมันอยู่
อืมมันวนมาหมดแล้วมันไปตรงไหนก็เออมันก็ใช่เหมือนจะจบมันก็ไม่จบมันก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเรื่อยเรื่อยไง อืม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เหมือนเหมือนอาจารย์พูดเลย
เออ
วนบนอ้าวอาอาจารย์วิทย์อ่ะ ถ้าเคยไปดูอาจารย์แดงนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
อืม
คำพูดของแกคิดคิดว่าผมดูจบหมด
ครับ อืม
ทุกคลิปของอาจารย์แดง
อืม
นะ ผม แค่นั้น
เออ
ไม่ธรรมดานะแกแกคลิปเนี่ยยาวด้วยนะ
ครับ
บางทีนี่ถ้าคนถ้าคนฟังเนี่ยถ้าถ้าไม่เข้าใจธรรมะเนี่ยจะเข้าใจของอาจารย์แดงไม่ได้เลย
อืม อืม
ผมเนี่ยสามารถเข้าใจได้หมดแต่ผมติดอย่างอย่างอย่างที่ผมคุยอาจารย์ฟังอะไร
อืม ของเออ
ผมติดไม่รู้ติดอะไรแต่มันไม่มันจะไปไม่ไปนะ
ของเขาสอนน่ะ สอนไม่ให้ยึดติดสอนเรื่องสมมุติภาษาแต่ว่าเราเข้าใจได้ทางความคิด
ครับนั่นแหละ
ต่อธรรมะของอาจารย์เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เข้าใจทางความคิดมันเข้าใจตัวปัญญาที่แท้จริงมันก็เลยหลุดออกจากอาสวะได้การสอนเรื่องสมมุติภาษาเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจได้เพราะว่าเราใช้เหตุผลไง
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
มันอยู่ในของฝั่งฝั่งการใช้สัญญาสังขารอยู่มันเลยสามารถที่จะเข้าใจทั้งหมดได้
ครับ
ไม่ว่าไม่ว่าของอาจารย์แดงหรือของใครคนไปศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยมันเข้าใจได้หมดแหละทั้งเหตุและผลน่ะ
ครับ
อืม แต่ว่าไอ้ศึกษาพุทธวจนะคำสอนพุทธเจ้าแต่อย่ายึดแค่นั้นเอง
ครับ
แต่คนสอนน่ะคนสอนพุทธวจนะเขาสอนให้ยึดแต่มันผิดตรงนี้
ครับ
อ่าถ้ามันไม่ยึดเนี่ยมันจะเข้าใจได้หมดเลยแหละแต่ว่ามันจะตัวจบตัวสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ปัญญาตัวนั้น มันเป็นปัญญาอีกตัวหนึ่งที่มันมีแต่ของพุทธเจ้าเท่านั้นเอง
อืม ครับผม
เออมันต้องออกจากรูปจากนามไงมันต้องหลุดออกจากตรงนั้นไม่งั้นมันมันเข้าใจมันก็ไม่จบหรอกมันเป็นสัญญา
ครับ
เออมันก็จะมีเรา เราอยู่เวลาอะไรกระทบมีตัวสงสัยมีอุทธัจจะไง
ครับ
ถ้าในสังโยชน์เขาเรียกว่าอุทธัจจะ แล้วก็มานะบางคน ก็ถือตัวถือตนว่าตัวเองรู้ อืมเขาเรียกว่ามานะ เออบางคนก็อ่อมน้อมถ่อมตน บางคนก็เสมอเขาดีกว่าเขาด้อยกว่าเขานั่นแหละมานะ
ครับ
อุทธัจจะก็ยังฟุ้งซ่านอยู่จิตยังฟุ้งซ่านยัง
ครับ
ยังมีอยู่ยัง ยังตังหงิดตังหงิดอยู่นั่นแหละเพราะมันมีอวิชชาอยู่ อืม นี่แหละปัญหาของมัน
อืมครับ
อยู่แค่นี้แหละนอกนั้นไม่มีอะไร ครับผม โอเค
โอ้ยผมขอบคุณอาจารย์
เออ ครับครับสาธุ
มากๆเลย ถ้าจะเข้ามาอาจารย์จะเข้ามาไหมเนี่ยมันจะจะมาเยี่ยมญาติเปล่า
ยังไม่รู้อาจารย์ก็แค่เรื่องอนาคตยังไม่รู้หรอก <laughs> ว่าตอนไหนครับผม
ถ้าถ้าจะเข้ามา
อืมเดี๋ยว
ก็โทรหาผม
อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ลืม
เพราะว่าจะไลน์มาก็ได้
เออถ้าไม่ลืมเดี๋ยวก็จะ ทักไป ครับโอเค
ครับ ว่าถ้ามานากลางผมอยู่ใกล้ไง
ครับ
จะได้ไปหา
อาจารย์ก็อนุโมทนาด้วยนะที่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 ผลแล้วที่จบแล้ว อืมหมดแล้วหมดแล้วแหละสิ้นแล้วแหละ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยโอ้ยมันมาก
เออ
ครับ
สิ้นเชื้อแล้ว
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยโอ้ยถ้าไม่เจออาจารย์ดีโอ้โหผมก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
คล่องอยู่อย่างนี้แหละ
ครับผม สาธุ
อาจารย์อาจารย์อย่าลืมไอ้ส่งหมายเลขบัญชีมาด้วยเด้อเดี๋ยวไอ้ผมจะถามเรื่องหมูอะยังทำอยู่หรือเปล่า
ครับ ไม่ได้ทำนานแล้วเลิกไปสองปีแล้ว
อ๋อถ้าถ้าสมมติว่าถ้ายังทำอยู่ผมก็จะ
ครับผม งานสอนผมเยอะ ผมสอนคนทุกวัน
อ๋อครับ
เออมัน
ครับ
ผมใช้ พลังเยอะแล้วก็ก็ต้องดูแลตัวเองไงช่วงนี้ ครับ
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 ดูแลลูกศิษย์ด้วยเด้อ
ก็ดูแลทุกคนแหละลูกศิษย์เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ยอยู่ที่เนี่ย <laughs>
<laughs> พอเป็นลูกศิษย์แล้วตอนนี้เป็นลูกศิษย์แล้วเป็นศิษย์แล้ว
ครับก็ เออสาธุ เดี๋ยวชีวิตก็เปลี่ยนัเองชีวิตก็จะดีเองเออครับผม
คร บอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มาก
โอเคครับครับสวัสดีครับอืม
ยังไงเดี๋ยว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 ให้อาจารย์อ่ะไอส่งหมายเลขบัญชีมาให้ผมด้วยเดี๋ยวยังไงก็จะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมครับสาธุครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ครับสาธุครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ